จะทำอะไรครับ
ไปเก็บสตรอเบอรี่
ไปเก็บสตรอเบอรี่กัน ไป
เอา เอาหมดใส่หัวกันด้วย
เอ
เอาหมดใส่หัวกันด้วย
อย่าปลูกสตรอเบอรี่ให้อิงม่อนเก็บใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ
มานี่ละ
อ้าว วันนี้เรามาเชียงของใช่ไหมเชียงรายบ้านย่า เรามาเก็บสตรอเบอรี่กันครับโอ้โห
โอ้
อุ้ย
แม่ลูกมา
มันน่ารักไหมครับ
น่ารัก
อืม
เอาไปขโมยก่อน คนนี้ ฮึบได้ดิ
ได้แล้วอืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ออกก่อน
เราไปดูต้นไรเบอรี่ด้วยดีไหม
เฮ้อ
เออนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อีกลูกนึง มาเร็ว ครับโอเค
อุ้ย อุ้ยอะไรอะไรไม่ได้ทำไมเอ้าอะไรวะ
ฮะ มันยังไม่โตมันเหลืออีกอีกนิดนึง
ทำไม ทำไมมันสีแดงเนี่ย
มันกำลังจะแดงไง เอาแล้วเอาแล้ว เออ ได้ไหม
ไม่ได้เอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เอาเหรอเอาไว้ก่อนเหรอ โอเค
มันเล่นเกมเลย
โอเค
อ่าต้นไรเบอรี่
ป่ะ ไลบรารีอยู่โน่นป่ะไปโน่นกัน
อันได้ไปแค่สองลูกเองเนี่ย
เออ ไลบรารีหรือว่ามันเบอรี่วะ <laughs> พูดผิดหรือเปล่า มันเรียกว่าอะไรม่อน
มันมันมัน
มันเบอรี่ใช่ไหมเอออาพูดผิดละ
มันเบอรี่ มันเบอรี่ก็จำชื่อเบอรี่ก็ไม่ได้เลยเลือกเลือกเบอรี่สั้นๆก็ได้เลย
หรอเลือกเบอร์รี่สั้นๆก็ได้ใช่ไหม อือหือ
ทีนี้ไปเปิดโคนมา
ม่อนไปเล่นโคลนมาสนุกไหมครับ พอเล่นโคลนเสร็จแล้วเราก็มาเก็บสตรอเบอรี่กับมันเบอรี่ใช่ไหม
ใช่อยู่ไหนอะมันเบอรี่
ไปมาทางนี้เร็ว
ไหนมันเบอรี่
ตามอามาครับ
เบอร์รี่อยู่ไหนเบอร์รี่อะ นอนตกโคนนะ
ไม่ตกมาสิเร็ว
เบอร์รี่เบอร์รี่อะ เบอร์รี่
มา
จับกันเนี่ย ไรเบอร์รี่อะ
อ้าว ย่าฟันทิ้งไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าทางโน้นไปดูซิ อะไรกัดน้องอะ ไปดูซิมีไหม เมื่อก่อนย่าปลูกผักเยอะมากเลยเนาะ เราจะสร้างบ้านใหม่เราก็เลย
กองฟืนเหยียบกองฟืน
หมดเลย โอ้นี่ไงนี่ไง ตรงเนี้ยมีไหม โอ้โหมีนิดเดียวตอนนั้นมีเยอะมากเลยนะม่อนเราก็แบบม่อนไม่มาสักทีอ่ะ
ไม่เป็นไร
นั่นไง
ไหม
โอ้โหมีนิดเดียวนี่ไง เห็นไหม มีลูกเดียว <laughs> มีลูกเดียว เออหมดละ
เต้สามวัน
<laughs>
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ต้นกระถิน
อ่ะเก็บไปเลย
ต้นกระถินเนี่ยเหรอ
ใช่
มันจะเก็บอะไร ดอกมันเหรอ เอาไปเก็บไปเลยอะเก็บไป อ้าว จะเก็บดอกกระถินไปทิ้งกินกับอะไรอะต้มตำอย่างนี้เหรอ
มันดี
เราไปทำอะไรกินได้นะดอกเนี่ยฮะ เราเอาไปกินกับส้มตำได้ใช่ไหม
ที่ผลไม้เลยนะ
อ๋อ ก็ผลไม้อะไรก็ได้ใช่ไหม โอเค เอาปะ
นี่
เรียบร้อยครับ โอเค
แค่นี้
ได้แค่นี้ครับ โอเค วันนี้ม่อนมาทำอะไร เก็บผักเหรอ เก็บสตรอเบอรี่ เก็บมันเบอรี่ เก็บผักอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
<laughs> อันนี้อะไร
ท่อระบายน้ำ
ระบายอากาศ
อืม
มัน มันจะกระโดดไปตรงนี้นะ กระโดดด้วยนะ
ไม่ได้ สังกะสีอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวบาดขา
กระโดดแทน
อ่ะ ไป
แล้ว
อ่ะ บ๊ายบายทุกคนก่อน อีมอนจะวางแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย